สาวโบถูกไม่ให้เข้าวัดค่ะ ถึงกับต้องโพสต์ระบายผ่านอินสตาแกรมเลยทีเดียวค่ะสำหรับสาวโบชยดาที่ตั้งใจชวนคุณสามี อย่างทางด้านของคุณแบงค์กิจพลที่มีความตั้งใจจะเข้าวัดไปทำบุญ และฝากดวงชะตาที่วัดแห่งหนึ่ง แต่ต้องมาเก้อค่ะ เพราะว่าไม่สามารถเข้าวัดได้ เนื่องจากว่าถูกเจ้าหน้าที่ของทางวัดบอกว่าสาวโบแต่งชุดไม่เหมาะสมทำเอาสาวโบนั้นต้องโพสต์ระบายความในใจผ่านอินสตาแกรมเลยล่ะค่ะได้บอกว่าวันนี้กลายเป็นหมวยเศร้าค่ะ ตั้งใจเดินทางไปทำบุญ และก็ฝากดวงชะตาที่วัดจีนใหญ่โตของจังหวัดนนทบุรี แต่เจ้าหน้าที่ทางวัดเนี่ยน้อยกว่าเราอีก มาตะโกนใส่ผ่านทางไมโครโฟน เรียกเสียงดังเลยว่าน้องๆเขาไม่ได้นะชุดไม่ผ่าน ให้เอาผ้าของทางวัดเนี่ยมาใส่คลุมชุดไว้ เพราะว่าใส่ชุดจีนกระโปรงแบบไม่เรียบร้อย เรายืนงงในชุดตัวเองมากว่าเฮ้ยผิดตรงไหนแปลกที่คนตั้งใจใส่ชุดจีนไปที่วัดจีนเนี่ยกลับโดนว่า ในขณะเดียวกันคนก่อนหน้าผู้ชายก็ใส่กางเกงขาสั้น ผู้หญิงใส่ชุดกระโปรงเหนือเข่ายังเข้าได้ แต่เราทั้งที่แบบเสื้อแขนยาวกระโปรงยาวถึงพื้นขึ้นมานิดเดียว คอตั้งมิดชิดจริงๆแล้วทุกครั้งเวลาไปไหนจะเป็นคนที่ให้เกียรติสถานที่อย่างมาก ช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะใส่ชุดจีนเรียบร้อยแบบนี้ไปไหว้เทพยดา เทวดาทั้งหลายตามวัดต่างๆ ก็ไม่เคยมีปัญหาใดๆ และถ้าจำเป็นก็คงไม่อยากยืมผ้าในส่วนกลางของทางวัดยิ่งในช่วงแบบนี้ด้วย คือความอนามัยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดสรุปเลยคุยกันสองคนว่าถ้าหากเดินทางมาไกลขนาดนี้แล้วต้องลำบากใจ นิ่งไม่พูดอะไรกลับกันดีกว่า บุญกุศลอยู่ที่ความตั้งใจทำที่อื่นก็ได้ ที่ไม่ให้ใจมัวหมองรู้สึกผิดหวังกับความตั้งใจ วันนี้ก็เลยมีการถ่ายภาพเก็บบันทึกไว้ เพราะว่าเราคงไม่ไปไกลถึงที่นั่นอีกแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่พูดจาไม่ดีไม่น่ารักเลย ใครเป็นน้องคุณ ซึ่งจากโพสต์นี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเลยละค่ะ งานนี้จะเป็นยังไงลองมาส่องไปพร้อมๆกันเลยค่ะ